สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
อาร์ต พศุตม์ ฟาดกลับหมออั้ม หลังเขวนนักข่าวทำไมค์โดนหัวนายก จากกรณีวันที่ 21 มิถุนายน 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ขณะนางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี เดินทางลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี โดยจังหวะที่สอบถามอย่างชุลมุน ปรากฏว่าไมค์ของสื่อมวลชนไปโดนหัวของนายก ทำให้นายกร้อง จากประเด็นดังกล่าว หมออั้ม อิราวัต ได้เผยหน้าของผู้สื่อข่าวคนดังกล่าว ต่อมา อาร์ต พศุตม์ ได้แคปโพสต์ของหมออั้ม พร้อมข้อความผ่านเฟซบุ๊กชื่อ อาร์ต พศุตม์ โดยระบุว่า เจ๊อั้ม ผมถามหน่อยไปแขวนเขาทำไมครับ ในเมื่อท่านนายกเขาก็บอกว่า คนมันเบียดกัน และเขาไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็ไม่ได้โดนแรงด้วย เจ๊อั้มก็ยังตั้งคำถาม ไม่ได้ตั้งใจจริงๆหรอครับ แหม ภาษาน่ารักเหมือนสาวๆเลยนะครับ และท่านนายกก็ยังกล่าวชมนักข่าวผ่านสตอรี่ว่า นักข่าวน่ารักมาก เข้ามาขอโทษเรียบร้อย สำนักข่าวก็ขอโทษด้วยค่ะ เจ๊คิดจะอยู่ใกล้ชิดท่าน ต้องใจเย็นๆ รู้ไหมครับเจ๊อั้ม อย่าเอาไฟสุมให้มันร้อนขึ้นนะครับ เพราะตอนนี้สถานการณ์ก็ร้อนอยู่แล้วนะเจ๊อั้ม เจ๊อั้มคงไม่เคยลงพื้นที่จริงๆ ว่าสถานการณ์มันคนเยอะและเบียดขนาดไหน เพราะเจ๊อั้มถนัดเก่งพิมพ์อยู่ที่บ้านมากกว่า ออกมาเจอสถานการณ์จริง เท่าที่ผมเห็นนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ